มันโดมามันโดคนเรียกโดหใช่ค่ะมันงอกมาเส้นเดียวค่ะจะให้กูทำยไงคะเด็ดเลยอืมมันไม่ออกค่ะคือเพื่อเล็บยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแค่นี้แน่ไหมคะนี้นะครับดึงเฮ้ยออเออนั่นแหละมันปวดใจชันมากเลยแกเช็ดแต่ว่าเบาๆไม่ต้องเยอะนะคะ ได้มีโหนเงินวินครับใช่ก็แวตอนนันก็แ่ย่ากตงทนเรก็่ก็จะแบบนาเปนเบิรนแบบเบิร์นเตาแก๊สหรือไม่ก็ปาเบิร์น สคีแค่ฝักให้ก่าาครับพอกันะหัวนะคะเดี๋เดกูพูดทอเดี๋ยวกูก็พูดงนี่เองเขกูเออมันก็จะแบเหมือนแดดเห่าวอย่างเี้ยนักน้นักัน้ผักไม่ใส่แป้เยอมากเลยไม่หรอครัที่เยอะเาจะไปาต้องแ่ให้น้องใช่ไเข้าใจ